สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พามาบำรุงต้นบอนสี กัดสีบอนสีให้สีสวยสดใส ปิ๊งปังโดดเด่นสะท้านโลกเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะ ว่าทำยังไงสูตรไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี้แม่ปานก็เก็บไว้ได้หลายวันแล้วนะคะ สองสามวันแล้วค่ะ เขาเกิดตัวเป็นจุลินทรีย์แล้วนะคะ กลิ่นเขาก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะก็ประมาณสองลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ต่อมาก็เป็น กาแฟนะคะ กาแฟใครมีกาแฟทีอินวันก็ใช้ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นกาแฟผงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะใช้กาแฟผงสำเร็จนะคะ ที่ที่จะต้องใช้วันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็เร่งเร่งดอกเร่งสีนะคะ ให้สีสวยสดนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อมาก็เป็นนี่ค่ะ ตัวเอกนะคะ มะนาวค่ะ วันนี้ก็จะใช้สองลูกค่ะ ที่บ้านมะนาวแม่ปานเยอะเลยค่ะ วันนี้แม่ปานก็เลยจะมาใช้สองลูกนะคะ กัดสีบอนสีได้ดีด้วยนะคะ สีสวยสดใสปิ๊งปังเลยนะคะ ใช้มะนาวค่ะ ต่อไปแม่ปางก็จะ ลงมือ ละลายกาแฟนะคะ แม่ปางก็จะใช้น้ำน้ำเปล่านะคะ จะใช้น้ำเปล่าค่ะ น้ำก็จะประมาณห้าลิตรนะคะ น้ำใช้น้ำห้าลิตรค่ะ ใครมีน้ำอุ่นก็ใช้น้ำอุ่นได้นะคะ แต่แม่ปานใช้น้ำธรรมดา ก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กาแฟนะคะ กาแฟเขาก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะ บำรุงดอก ทำให้สีสวยสดใสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อน โต๊ะนะคะ เราก็คนละลายเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มาเทใส่กับน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะหั่นมะนาวนะคะ หั่นมะนาวเลยค่ะ แล้วเราก็บีบลงไปเลยนะคะ บีบน้ำเข้าลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องเปลือกเขาก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เปลือกเขาก็จะมีสารหอมระเหยอยู่ในนี้นะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเทใส่กับน้ำห้าลิตรค่ะ ไปรดต้นบอนสีของเรานะคะ เทลงไปเลยค่ะ ผสมใส่กับน้ำห้าลิตรเลยนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปานก็จะมาลดต้นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะบอนสีของแม่ปาน อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเชื้อรานะคะ ขี้นกค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้นกขี้ลงมาใส่นะคะ แล้วเราก็ลดเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะ เอาเปลือกเขาลงไปด้วยค่ะ เปลือกเขามีน้ำหน่อยๆแล้วก็โรย บีบใส่รอบโคนต้นเลยนะคะ ห่างๆหน่อยนะคะ บีบใส่เลย แล้วเราก็เปลือกวางไว้นะคะ ไล่แมลงค่ะ ร่อนทองนะคะ ลดเลย หนึ่งแก้วหนึ่งกระถางค่ะ ลดเลยค่ะ สีจะได้สวยสดใสกัดสีให้สีเข้มๆนะคะ แล้วเราก็บีบ รอบๆโคนต้นเลยค่ะ วางไว้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ แม่ปานจะทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ สูตรนี้ค่ะ ใช้ได้ผลค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาลดบัว บัวแดงเราด้วยนะคะ เรียกผิดเรียกถูกนะคะเพื่อนๆ ลดเลย กระถางละแก้วค่ะ กำลังกัดสีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีกำลังสวยมากเลยค่ะ อีเหนาค่ะ ลดเลย แล้วเราก็บีบใส่รอบๆนะคะ บีบเลยรอบๆกระถางค่ะ บีบห่างๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กระดูกเส้นกลางเขามันวาวเลยนะคะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยค่ะ อยู่ใกล้กันนะคะ แตกต่างกันมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้จะออกพื้นขาวนะคะ แต่ตัวนี้ออกพื้นเขียวค่ะ สีไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ตัวนี้จะสวยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังกัดสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลดเลยค่ะ กระถางละแก้วนะคะ ลดเลย แล้วเราก็บีบมะนาวใส่ด้วยค่ะ บีบไปเลยค่ะ รอบๆกระถางนะคะ แล้วเราก็เอาเปลือกไว้ใต้โคนต้นเขาเลยค่ะ ตัวนี้ฮกฮกหลงนะคะ เห็นไหมคะกำลังกัดสีเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี้ยังเขียวปีอยู่นะคะ ยังไม่ทันกัดสีค่ะ นี่ก็เริ่มกัดสีแล้วค่ะ สวยมากค่ะฮกหลง แล้วเราก็ลดเลยค่ะ ลดหนึ่งแก้วเลย กระถางนี้ก็กัดสีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้เริ่มกัดสีออกชัดเจนด้วยค่ะ ใบนี้ก็กำลังกัดสีนะคะ เขากระถางเล็กค่ะเพื่อนๆ แตกหน่อออกมาอีกแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ ได้สมาชิกอีกหนึ่งหน่อนะคะ ลดเลยครึ่งแก้วค่ะ กระถางเล็กค่ะ ลดครึ่งแก้วเลย สีสวยค่ะเพื่อนๆกำลังกัดสี เห็นไหมคะ นี่ก็กำลังกัดสีค่ะ สียังออกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ยังเขียวปีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขียวปีเลย เห็นไหมคะ ช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆ กัดสีสวย สีชัดเจนมากเลยค่ะ สีโดดเด่นชัดเจนมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะมา ลดเลยหนึ่งแก้วนะคะ ลดเลยค่ะ แต่ก็ออกมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ออกมาอีกหนึ่งหลอดค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งก้านเขาก็ใหญ่มากเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ค่ะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแม่ปานจนจบนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็คงขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ